เทียนดาบวันเกิดใครครับผม
เอ้าเดี๋ยวนะ ไม่อะเดี๋ยวนะ
อืม
อันนี้ขออนุญาตนะคะพี่ลี
ครับ
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
่นิดนึงเบฟจ๋าอธิษฐานแล้วสิ่งที่เบฟอธิษฐานจะเป็นจริง
จริงเหรอ
อ่ะอันเนี้ยอ่ะ
อธิษฐาน
เดี๋ยวนะ
อืม
อ่ะ เป่าอ่ะเป่า
เยี่ยม อุ้ย
โว้ย
ตกกระจายหมดเลยตายเลย โห ดีนะไม่พูดคำหยาบคายเจอตกกระจายอ่ะ
อันนี้คือ
สะดุ้ง
ตกกระจายจริงอ่ะ
สะดุ้งเลยเมื่อกี้
sorry นะ
สะดุ้งเลย
อุ้ย
อันนี้คือคือ
มันน่ารักเนาะ
เริ่มเขินแล้วเนี่ย
ใส่พอดีเลย
จริงเหรอคือเป่าปุ๊บนี่เลยเหรอ
ใช่มันมันเป็น
ไม่แล้วตอนนี้เทียนอ่ะ
เทียน
มันอยู่ข้างใน
เทียนหายไปแล้วเห็นไหมล่ะเห็นไหมเทียนเละ
หักไปแล้วนี่เทียนหักไปแล้ว อ๋อมันต้องเป่าอ๋อกด
คือ
อ่าฟัง
ที่หนานหมิงอ่ะ ฝากฝากพีไป แต่ว่ามันไม่ได้เรื่อง พี่ก็เลยมาแก้มือ
อ่
อ๋อ
อ่ะ อ่ะนะ
า
ไม่ต้องจีบให้เหมือนอย่างใครเขา
จำได้ละมาแล้ว
ก็จีบเอาเท่าที่เราจะจีบไหว เท่าที่พี่ตองจะจีบไหว
อืม
หน้าด้านๆหยอดหยอดๆเอาก็ทนทำไป มันก็สนุกเป็นงั้นแหละเข้าใจไหม
โอ้ยขอบคุณนะคะ
โอ้ยตายแล้วเขินว่ะ
เขินเลยเหรอ
น่ารัก
ก็เขินแต่ว่า เออก็นะ